เหตุการณ์ breach หรือ compromise เนี่ยมันมันน่าจะซับซ้อนมากขึ้นนะ คือถ้าผมจะพูดเลยเนี่ยประเด็นเนี่ยตอนแรกผม list ไปไว้สามมิติอย่างเงี้ยผมพอดีพอ search ไป search มามันจะมาเพิ่มประเด็นเพิ่มเติมเป็นสี่มิติแล้วกันเพราะว่าประเด็นมิติแรกก็คงจะไม่หนีผมเรื่องเกี่ยวกับ supply chain attack เนาะ supply chain attack พูดง่ายๆคือเขาอาจจะไม่ได้โจมตีองค์กรโดยตรงเขาอาจจะไปโจมตี ช่างประปาช่างไฟฟ้าเราเนาะหรือพูดง่ายว่าไป โจมตีคนที่น่าจะดูอ่อนแอที่สุด ในการให้บริการเรานะครับแล้วตรงนี้เองเนี่ยแล้ว ส่วนใหญ่องค์กรณตอนนี้นะอาจารย์วัดส่วนใหญ่องค์กรก็จะพึ่งพาเป็น outsource อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะอะไร องค์กรเราอยาก lean ไงถูกไหมเราอยากเคลื่อนตัวได้เร็วอยากจะเอ่อ fail fast ถูกไหมเอ่อ learn fast fail fast เนี้ย ฉะนั้นเองอ่ะ เวลาเขาโจมตีเขาก็โจมตีในสิ่งที่เอ่อเอ่อสิ่งที่น่าจะรู้ที่สุดบ้านเราจะป้องกันกำแพงหนาขนาดไหน แต่เรายังปล่อยให้คนเข้ามาในเมืองเราเข้ามาในบ้านเราที่อาจจะเอ่อเขาอาจจะไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วเออเขาอาจจะเป็น จุด weakness point เองเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดความเสี่ยงในเชิงของ supply chain attack เนาะผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย supply chain attack บางคนอาจจะอะไรวะ supply chain attack อย่างเช่นองค์กรคุณอ่ะไปเอ่อไปฝาก service ไว้อยู่บนคลาวด์เจ้าหนึ่งแล้วกันเนาะและไอ้คลาวด์เจ้านั้นมันเนี่ยล่มมาสองครั้งแล้วเนี่ย เออเขาอาจจะไปโจมตีระบบคลาวด์ของของคุณแทนที่จะมาโจมตีองค์กรคุณสุดท้าย ระบบ service ของคุณก็ไม่สามารถใช้งานได้เนาะเออการใช้งานไม่ได้ก็คือสูญเสียอะไรสูญเสีย availability เนาะเป็นส่วนหนึ่งของ security principle เลยนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยผมว่าประเด็นคืออาจจะใช้ตอนนี้มันเอาเราก็ใช้ เอ ไอ กันนะเนาะ แล้วอาจารย์ว่าเชื่อไหมว่าตอนนี้ เอ ไอ อ่ะร่างจดหมายเนียนมากเลยทุกท่านลองคิดดูนะ มีวันหนึ่งมีคนปลอมเป็น หัวหน้า สักของทุกท่านเลยแล้วมีบอกว่า minute meeting ที่แล้วเนี่ยที่เราคุยกันเมื่อแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างและให้กดคลิกลิงก์เพื่อจะ accept minute ตรงนั้นเพื่อจะในการจด minute ตรงนั้นนะ คือตัวนี้เองอ่ะผมว่า เอ ไอ มันทำได้อะไรที่เนียนเพราะตัว เราไม่รู้เนี่ยว่า data มันที่มันถูกเดินไปมันเป็นยังไงบ้าง อาจจะผสมผสานกับ อะไรนะที่คนเขาชอบเรียกควอนตัมเนาะ quantum computing หรือ quantum breakout ขึ้นมาเนี่ย ผมว่าตัวนี้เองก็เป็นการโจมตีที่จะพูดได้ว่ามันมีความซับซ้อนเนาะมีความ มึนงง chaos มากขึ้นแล้วยากแต่พิสูจน์ว่าอันเนี้ยอันไหนของจริงเนาะเหมือนถ้าอาจารย์วัดตอนนี้ดูอาจารย์วัดดูคลิปใน โซเชียลมีเดียก็ได้เรายังงงเอ้ยนี่มันคลิปจริงไม่จริงเนาะ เอออันนี้เป็นของจริงหรือเปล่าฉะนั้นเองผมมองภาพต่อไปเนี่ยความโจมตีมันอาจจะซับซ้อนแล้วก็ ยากต่อการแยกแยะแล้วอันไหนของจริงไม่จริงเนาะโดยใช้เทคโนโลยี driven นะ เอ ไอ หรือ Quantum มา อีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าละเลยไม่ได้เลย แล้วมันก็เกี่ยวกับข้อมูลเหมือนกันคือเรื่อง climate change เรื่องประเด็นความแปรปรวนของสภาพอากาศเนาะ ทุกท่านก็รู้ดีอยู่เนาะเราเกิด ภาวะเกี่ยวกับอุทกภัยเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อวานเนาะเกิดแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน เฮ้ยแล้ว Data มันเกี่ยวกับ Data ไงสมมติว่าถ้าระบบสำนักงานคุณอยู่บนนั้น Data Center คุณอยู่ตรงนั้น หรือผู้ให้บริการคุณก็ตามให้บริการตรงนั้นทำยังไงเราไม่สามารถใช้ข้อมูลได้เลยเนาะ ธุรกิจก็ต้องหยุดชะงักเนาะฉะนั้นเองผมเลยมองว่า สิ่งที่เราต้องอาจจะต้องมองใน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 ปีถัดๆไปหรือปีปีปีหน้าด้วยเนาะก็คือ ผมมองว่า Breach Response ไม่ใช่ไม่ใช่แค่แผนละ ไม่ใช่มองว่าเป็นแค่ยางอะไหล่หรือฉุกเฉินละแต่มันต้องต้องเป็น Breach Response เนาะการรับมือภัยคุกคามต่างๆเนี่ยมันควรจะต้องเป็นเครื่องยนต์หลักขององค์กร ไอ้เครื่องยนต์หลักองค์กรผมพูดภาษาง่ายๆเลยเมื่อก่อนองค์กรเราจะมองเป็น profit profit purpose เนาะคือทำยังไงก็ได้ให้องค์กรมีกำไร นะครับแต่ตอนนี้เราก็ต้องกลับมา look back แล้วเฮ้ยการที่มีกำไรเนี่ยมันเกิดจากลูกค้าคุณมันลูกค้าประชาชน trust คุณหรือเปล่า ใช้ข้อมูลอย่างถูกต้องจริงหรือเปล่านะไอ้ trust คุณหรือเปล่าหรือคุณใช้ข้อมูลอย่างถูกต้องหรือเปล่าคุณก็ต้องสร้าง value ตัวหนึ่งก็คือสร้าง security กับ privacy ที่มันดีพอถูกปะมี capability ตรงนี้ที่ดีพอมันไม่ได้มุ่งเน้นแต่กำไรอย่างเดียวแต่มุ่งเน้นในการรักษาสิ่งที่มีอยู่เพื่อสร้างเกิดความ trust แล้วจะนำไปสู่เรื่อง high purpose เนาะ high purpose คือมันมันบวกถึง profit ด้วยแล้วก็มีความ sustainable มากกว่านั้นอีกนะครับ อีก mindset หนึ่งที่ผมอยากจะฝากทุกคนไว้ก็คือ องค์กรเนี่ยที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือ data มัน is not a new oil data is a liability คือมันคือมองเป็นหนี้หนี้สินแต่ data ที่มันมันมันไม่จำเป็นมากกว่าวันนี้เรา เมื่อก่อนเราชอบถามว่าเราเก็บ data ไว้ก่อนเนาะเก็บมากไว้ก่อนเพื่ออะไรเพื่อทำ data analytics ทำ prediction ทำ prescriptive อะไรต่างๆแต่วันนี้เองเนี่ย ไอ้ data พวกนี้ มันอาจจะก่อผลเสียในองค์กรในอนาคตเกิดจากอะไรเกิดทำ data breach ก็ตามนู่นนี่นั่นนะครับผมฉะนั้นเองมันก็กลับมา theme concept เดิมก็คือเราต้องกลับมาถามว่าเราเก็บ ไว้เพื่ออะไรก่อน เนาะ นะครับแล้วถ้าเก็บไว้เพื่ออะไรเราตอบโจทย์วัตถุประสงค์แล้วเก็บนานแค่ไหน ตอบได้ไหมเก็บนานแค่ไหน ไอ้เก็บนานแค่ไหนบางคนก็ชอบบอกนะอาจารย์เวลาเราไปสอนด้วยนี่เรานับตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะนับตั้งแต่วันเริ่มเก็บหรือวันที่หมดสภาพทางธุรกิจทางอะไรอันนี้ก็เข้าไว้ว่ากันใจคือ retention period แต่เราต้องตอบว่าเก็บเพื่ออะไรเก็บนานแค่ไหน และลบทำลายยังไงให้มีความปลอดภัย นะครับ เปลี่ยนจากเก็บเพื่อใช้เป็นการทิ้งเพื่อรอดนะครับผมมองเป็น Data เนี่ยเก็บเท่าที่จำเป็นนะครับ เพราะสุดท้ายเองเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังบอกทุกท่าน มองที่องค์กรก่อนทุกท่านเลยว่าเออถ้าคุณทำได้ตามตามที่ผมว่าเนาะซึ่งมันทำไม่ได้ได้โดยง่ายนะอาจารย์วัดเนาะเออมันไม่ได้โดยง่าย แต่มันต้องมี starting point ที่ดีว่าเฮ้ยวันนี้เราจะ collect less protect more ก่อน principle เนี่ยหลักการเนี่ยต้องต้องอยู่ในในใจเนาะไม่ได้มองเป็น profit base แต่มองเป็น high purpose base สร้าง trust กับองค์กรนะครับ แล้วผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยหลาย ๆ หลาย ๆ ผู้บริโภคเนี่ยก็จะมองว่าถ้าองค์กรไหนนะครับมีระดับไหนนะครับ privacy index ใช่ไหมอาจารย์เอออีกหน่อยมีเรื่อง privacy index เข้ามาวัด มีระดับเอ่อเป็นตัวชี้วัดหนึ่งอย่างเช่น ถ้ามี privacy index เยอะคนก็อาจจะเออไม่ได้มองว่าของราคาถูกอย่างเดียวก็ได้นะ อาจจะมองว่าเฮ้ยองค์กรเนี้ยนะครับ protect data เราได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับอาจารย์